อะไรนะ
อะไรคู่กับอะไร
อ๋อวีทาโก้ค่ะ
วีทาโก้
เขาบอกวีทาโก้
วีทาโก้นะ
อ๋อ
วี วีทาโก้นะ
วีโอวิสกี้ไทย
เอาละคู่กับอะไรคู่กับอะไร
แดงช่างทองช่างแดง
ช่างทองช่างแดง
ตราแท้ตราตราชูตราช่างช่างทองช่าง
นี่คือคู่แรกคู่ต่อไปคู่ต่อไป
คัดสรรอะไรคัดสรรเลย
คัดสรร
โอ้ยก็ได้ผมเลือก
เลือกเองสิ
คู่กับอะไร
องุ่นสามโลค่ะ
องุ่นองุ่น
ห่วงคุณห่วงสุขภาพ
อะไรนะ
คู่กับแอนนิว
เอาโซดาโต้อ่ะ
คู่ต่อไป
โซดาโต้
พี่อย่าเชื่อมันอย่าเชื่อมัน
โซดาโต้คู่กับอะไร
อะไรนะคะล่ะ
คู่กับอะไร
แอคซีน
สีแดง
โนแลไม่ไป
แอคซีน
แท็กซี่
เครื่องสำอางปราศจากสารภูมิแพ้
ต่อไป
บัสไอศครีม
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเอง
บัสไอศครีมอร่อยเข้มข้นสไตล์อเมริกัน
แรงทองทารา
โรงแรมทองธาราคิดถึงความสบายที่จ่ายแบบประหยัด
ไม่รู้
เอาเปล่าเอาเอา
เขาบอกเอาเขาบอกครับ
เขาบอกนะ
เขาบอก
อ้าวทองทารา เปิดเลยเปิดเลย ออกมาแล้ว
ไปเลย
เอาแล้ว
เปิด
ปิดปิดปิดก็ไม่เห็นปิดนะครับ
แปลว่าอะไรครับ
ปิดไปแล้ว
ปิดก็ต้องคู่กับปิด
ปิดไปแล้วนะครับคู่กันนะครับเอาละออกมาปิดปิดปิด ปิดแล้วนะครับปิดแล้วนะครับมาดู
มาดูอันนี้
มาดูอันนี้
ไทย
เปิดต้องคู่เปิด
ต้องคู่กับเปิด
เปิดต้องคู่เปิด เอาแล้วนะครับ
ได้ไปเท่าไหร่แล้ว
เอาแล้วนะครับตอนนี้สี่หมื่นนะครับสี่หมื่นรวมของเราสองเป็นหกหมื่นแล้ว
หกหมื่นแล้วสะสม
ต่อไปนะครับ
คัดสรร
ทีวีสีโกซานะครับถ้าสามคู่เหมือนกันนะครับจะแจกหนึ่งล้านทันทีเลยนะครับ อ่า ก่อนมาแล้วนะครับเป็นปึ้งปึ้งเอาแล้วนะครับเป็นเป็น
ได้ไหมไม่ได้บ้า
ปิด
ปิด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 
เอาไง
ปิด
ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวนะ
เปลี่ยนหรือเปล่า
เอาเปลี่ยนอีกแล้ว
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะ
เอาไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ปิด
ยังไงก็ได้ผมไม่ไม่รู้แล้วแต่โชค
ปิดปิดปิด
ปิด
ปิด
ตอนนี้ได้ไปทุกคู่เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคู่นี้นะครับ เป็นคู่โกสตาร์ที่ปิดอยู่นะครับล้านแตกทันทีล้านแตกทันที
นะคะ
ถ้าไม่เปิดก็ได้เป็นแปดหมื่น
ก็ได้แปดหมื่นแต่ล้านไม่แตก
โอเคยืนยัน
ไม่แตกแตก
แตกไม่แตก
ยืนยัน
ยืนยัน
ยืนยันแตกเลยเลยนะครับ เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับ
ปิดปิดปิด
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเปิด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 เดี๋ยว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 เปิดมือผมจะได้จับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูได้เหรอ
ถ้าใบนี้นะครับแอคเซนนะครับเครื่องสำอางปราศจากสารภูมิแพ้ถ้าใบนี้เป็นโกซานะครับปิดนะครับหนึ่งล้านจากทีวีสีโกซาจะมอบให้ทันที
ดูด้วยก่อนไม่ได้เหรอ
ขอดูใบอื่นก่อนใช่ไหม ขอดูใบอื่นเอาดูใบอื่นก่อนเอาคุณตั๊กคุณตั๊กมาดู ดูคูโก้นะครับออกมาเป็นเปิดปึ้ง เอาเลยนะครับ
แคโรไนซ์แอนด์อีซี่
ออกมาเป็นเปิดเปิด เอาแล้ว ดูคู โอ้ โกซามาเป็นเปิด ถอยถอยถอยใบนั้นไม่เปิดใบนั้นไม่เปิดเปิดเปิดใบนี้เลย
เฮ้ย
เปิดใบนี้เลย
ไม่เปิด
เอาละถอยถอยถอย
ไม่เปลี่ยน
เอาแล้วนะครับไม่เปลี่ยน
ให้เดานะให้เดานะ
เปิดนะครับเปิดนะครับ
ให้เดานะเราว่าใบโน้ต
เปิดนะครับเปิดเปิดมาดูมาดู
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเอาดูดู
ลุกขึ้นมาดู ถ้าใบนี้
ห้าใบ
ถ้าใบนี้นะครับเป็นทีวีสีโกสตาร์ปิดนะครับนั่นหมายความว่าทีวีสีโกสตาร์นะครับจะมอบเงินสะสมตรงนี้ไปเป็นหนึ่งล้านทันทีนะครับ
สะสมใช่ไหม
เป็นสะสมเป็นหนึ่งล้านเพราะไม่ทราบเป็นของใครนะฮะ
เป็นเงินสะสมนะเป็นเงินสะสมต้องมีคู่หนึ่งที่ได้
ถ้าปิดนะครับเป็นหนึ่งล้านนะครับเปิดแล้วนะครับออกมาเป็น ปิดปิดปิด
เราไม่รู้คนนี้ได้
ไม่ต้องเหลือไม่ต้องเหลือ เอาละเอาละนะครับตอนนี้นะครับ
คนได้คนละห้าแสนนี่แหละ
ล้านสะสมตรงกลางเท่านั้นเองนะครับ
ต้องมีสองคนที่ได้ไม่เป็นไรเราได้ล้านแบ่งกันแบ่งกันค่ะ
แตกแล้วนะครับทีวีสีโกสตาร์นะครับ ทีวีสีโกสตาร์นะครับมอบให้น้องๆ ใช่ล้านแตกแล้ว